คือเก่าเพราะว่าหนักมันหนักมันบ่คนนี้ขึ้นขึ้นเพราะว่าเอามาลงตอนสามทุ่มเอาน้ำออกก็คือเก่าลูกเอาน้ำในกระปุก
อืม เห็ด
จ้ะเอายังไง
ใหม่ๆ
เอาบอกแล้วเราก็ย่างมากมึงหัน
ใหม่ๆจากฝั่งลาว สาวลาวสาวสวย
แต่ความแต่อยากว่าสิได้กิน โอ้ยโทษกลับไปกับมากัน กินใหม่
แม่นครับ เด้ สาวลาว ผู้สวยๆล่ะ
อันนี้โลละเจ้าบาทแม่
คนนี้สวยเนี่ย
แม่
อ่ะมันเมาแล้ว มันเมาแล้ว ผู้ใดซื้อสาแล้วเมาก่อนนะ
ได้ยังน้อง
นั่นเมาแล้วเรียบร้อยเลยเอ้าเมาไป
เฮ็ดยังอ่ะ
ผู้ยืนเบิ่ง
มึงขายโลจักบาทน่ะ
ผู้ยืนเบิ่งคิดซ่าเพิ่นเมาเมาต่อแล้วนะ
สามร้อย
เอาเด้อครับเด้อไม่ไม่ฮะ หมดเจ้าออซ่าแม่ค้าเมาต่อด้วยนะ
เฮ็ดเพิ่งถ้าเพิ่นบ่เอามาให้ข่อยได้น้องเอาแล้ว
เนาะเนาะเจ้เนาะสาวสวย
เออสาวสวยแห่งเมืองลาว
แห่งเมืองลาว สาวเซ็กซี่หุ่นนางแบบเด้อนั่น
นางดีๆเด้อติดสินนั่นเพิ่น
เออ มันเสียนหมี มันเสียนหมีเห็นหมี
ไม่เห็นเลย เดี๋ยวมาหาปล่อยแถวนี้เด้อขายของมันได้
โอ้ยแม่แห่งจะพบ
แม่นี่ปล่อยดอก
จะบวนอันนั้นไปได้ขายของ
มีบ่อาบน้ำยังมาหาปล่อยนะ
ไปแม่หนู ไปสั่งเพิ่นเจ้เร็ว เพิ่นแซวแล้วเจ้
เร็วๆเปล่าขายแล้วเปล่าเมื่อ
ไปหน่อยไปไหนจะเอาไหมเห็ดละโงก
เฝ้าซื้อเด้อเพิ่นจะเหมาก่อนนะแม่ค้าเหมาก่อนเด้อบ่
บอกค่ะ
ฮะ เอาบ่เหมาเลย
อืม
คือว่าเบิดโล
เดี๋ยวหนูสิมาใส่ให้ขาย
เอาเบิดโลน่ะงามๆนี่มันจะใครเนี่ย มันก็ใส่หัวงอคือแต่กุยกุ้ง
ปวกครับปวก
คือแม่งเมาเนี่ย
ปวกครับปวก
เพื่อบอกกัน
ปวกปวก
เมาแล้วก็แล้วตัวเจ้
เฮ็ดหยัง
บ่เราเอามาใส่ให้มันพอโล พอสามโล
เอาบ่ครับไม่ไม่ครับไม่ไม่เร็ว
นี่แม่มึง
เอามาครับไม่ไม่น่ะ
น้องเอ้ย
นี่ละโงก
เห็ดละโงกใหม่ใหม่
โลเท่าไหร่
สามร้อย
ฮะ
สามร้อย
โลละสามร้อยครับไม่ไม่ได้ไหมนั่น
มาใหม่ๆ
ใหม่ๆเลยครับใหม่ๆเลย มาใหม่ๆเลย มันบ่หลาย
หลายเฮ็ดก็อึด
เห็ดเบิดแล้วครับมันเลยมันเลยแพงขึ้น เห็ดหมดแล้ว มีเท่าที่เหลือ ญี่ปุ่นตัวเนี่ย ตัวใหญ่เนาะโอ้ยตัวใหญ่อีหลี อ้วนๆอีหลีมันคนละหม่อง บางหม่องก็
ก็เป็นบางกูคือเก่าละป้า
น้อยๆอืมบางหม่องบางหม่องก็น้อยอันนี้ใหญ่ด้วยเนี่ย
เอาตัวใหญ่ๆเลย
ตัวใหญ่เลย
ก็บ่มีใหม่เด้อล่ะ
พี่ว่าพี่พี่ว่าฝากแน่ ขายให้คนดีนะ
คนบ่มีเฮ็ด
เอาวางไว้จ้ะวางไว้
สุดท้ายแล้ว
เก็บมานะ
สร้างแล้วฮะ
สุดท้ายที่กรุงเทพ
เอามาน้องเฮ็ดมันเอากูสิ
สุดท้ายที่กรุงเทพ
เออสิขายคันบ่ซื้อ
ฮะ
ขายเอาเอง
มากูสิขายให้
เฮ็ดกระทงให้เราแหน่เราขายให้
เห็ดไข่ในกระตา
เฮ็ดไผ
เห็ดไข่
ฟ้า
มาเบิ่ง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 มาเบิ่ง เบิ่งอันนั้นอยู่อันนั้นไหมเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
เอาเธอเป็นผู้หญิงไม่ใช่เหรอจ๊ะ
เขาเปิดข้างล่างทั้งนี้เขาเปิดข้างบน
อ้อเหยาะอยู่เปิดกระโซ่เขา
เอาเธอเป็นผู้หญิงไม่ใช่เหรอคะ อุ้ยเธอนี่
แต่ว่า
ทั้งนั้นน่ะเปิดข้างล่าง
แต่ว่าตามันเห็นนะแต่ว่าตามันเห็นดอก
ยังละนั่งนั่นนั่ง
แต่ว่าตา
เฮ้ย
แต่ว่าตามันเห็น
ป้าอันนั้นล่ะ
ตามันเห็นก็เลย
คือมือวาดเนี่ยนะบอก
ป้าเมื่อวานตัวนึง
ตามันเห็นพอดีตาก็เลยอ้อเหยาะอยู่
ตาหากินเนาะ
ตากิน
ก็เลยเห็นอ้อย
เป็นเรื่องธรรมชาติเนาะป้าพูเนาะ
เรื่องธรรมชาติ
ไม่ได้เครื่อง
ฮะ อันนี้ <laughs> ใต้ข้างเล่า ใต้ข้างเล่านะ ข้อเสียกว้างๆนั่นอ้อเหยาะอยู่ตลอด
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดจะสร้างได้เฮ็ด
สร้างแล้วครึ่งกิโล
แต่พอเห็นพอเราบ่ปากเดี๋ยวเราเห็นเสือ แม่หมอหนู
โอ้ยพ่อใหญ่ดำเราเห็นเด้อแล้วเราก็ลำไร
แต่พอเราแต่พอเราบ่ปากเราเห็นอยู่นั่น
ป้าผู้ป้า พ่อใหญ่ดำเราเป็นคนดื้ออยู่แต่ว่าเราดื้อบ่ปาก
<laughs> น้ำนิ่งไหลลึกบ่ไหลลึกได้นั่น
แม่น
น้ำนิ่งไหลลึกนะจ๊ะน้ำนิ่งไหลลึก
อาจารย์น่ะเอาเมื่อน้ำจะมันเอาเมื่อเห็นปลาผ่า
<laughs> นั่นมาแล้ว <laughs> มาแล้ว โอ้ย
โอ้ยมาหาถ่ายเอาแต่ของเพิ่น
ไทยละไทยฟรี
อ่าของเจ้าของเองก็บ่ถ่ายพูดเออถ่ายเอาไปยังของเจ้าของเองแน่เอ้ย คิดเงินนำได้พ่อใหญ่ เพิ่นค่าเพิ่นถ่ายนะ
ถ่ายฟรีแล้วว่ะเฮ้แล้วว่าแล้วว่าฟรีแล้วว่าดอกพ่อใหญ่เนาะ
เราได้เงินได้น่ะเราถ่ายไปน่ะ
บ่บ่ทันได้บ่ทันได้เลยกำลังหัดถ่ายอยู่ ได้สิบอกดูเนาะพ่อเนาะ เบิ่งฝีมือพ่อ
สิ่งที่หลายก็พอได้ค่าชูรสนี่เด้เนาะ
พ่อมีศิลปะในการเฮ็ดเด้น่ะเออเบิ่งดูกองข้าวก็มี อันนี้กองข้าวน้อย
เต่าเต่าเต่าง่อย
เออเตางอย <laughs> คนมีศิลปะ
นกยังนี่นกเข้า
นกเข้า
นกเข้ายัง
เออนกเข้าแมว อันนี้ก็ซุ่มนะอันนี้ก็ <laughs> คุณคนรอ
โตละ
เดี๋ยว
ค่าตัวไหลไปเลยจัง
แล้วแต่สิให้ <laughs> แล้วแต่สิให้
กันราคาสำหรับค่าตัวอะไรไปเลยมังโม่ไม่ทายมันมังโม่เพิ่นโอ้ย
<laughs> บ่ บักโม่เครื่องเปียง อันนี้มีศิลปะพี่น้องเบิ่งกระหอกนั่น
ถ่ายเนี่ย
กระหอกดอนเนี่ยน่ะกระหอกดอน
เสียได้เนาะ
กระรอกดอนกระรอกดอนโอ้ยอ่อนซ่อน
บ่ให้ผ่านได้
ตามาเมาอยู่
ถ่ายบักโม่นำ
เฮ็ดตามาเมาอยู่
เอามาถ่ายในเฮียนี่เฮีย
มักกะลองมักกะลองมักกะลอง บ่ได้ยินดอกบ่ได้ยินดอกถ้าเฮ็ดหยังคนบ่เบิ่งดอก
เฮ้ยขอกล้วย
ควายจะว่าควาย <laughs> อีพ่อเรามีศิลปะพี่น้องนกแก้วก็มีนกกาเหว่ากาเหว่ากาเหว่า ยามตี
ควายเพาะควาย
ยามตีสามตีสี่ ห้องอยู่ทุ่งนาอยู่เถียงนากาเหว่าก็นะ มีศิลปะ ศิลปะ
ขอให้รวย
วันนี้วันเสาร์
จากวัตถุที่สิทิมแล้ว
อืม
กลับกลายมาเป็น
เป็นศิลปะ เอาเว้าติล่ะเว้าติล่ะเขาจะฟัง
น่ะ
บรรยายอีกแน่ บรรยาย
บ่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 เห็นให้เจ้าได้ยินดอก
<laughs> บรรยายแน่เว้าเป็นก็ได้ เอาเว้าไปสิฟังอยู่เนี่ย <laughs> อิหยังน่ะตัวนั้นอิหยังน่ะ กระติบข้าวกองข้าว กองข้าวกองข้าว อันนี้คือหมาเด้อเฮียเนี่ยเฮียเฮียเบิ่งหมา <laughs> คือคักแต่เดียวโอ้ยแต่อยากหัวแต่นี้แต่อยากหัวเด้อ โอ้ คักแต่ว่า ให้ลูกหลานเบิ่งโอ้ยเนาะ เป็นตาฮักแต่ว่าโอ้อ๋อไปจดตั้งไว้หน้าโต๊ะเนาะรวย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  อืมเฮ็ดเบิดหน่วยด้วยนะ เฮ็ดเบิดหน่วยเลย ตามาเมาๆอยู่ <laughs> ขอบคุณครับพ่อ ฮะ ฮะ ฮะ
อันนี้มันสองร้อยห้าสิบอันนี้สองร้อยสี่ร้อยห้าสิบอันนี้อะไร ของแม่สี่ร้อยห้าสิบ
ตลาดลานนกจานเช้านี้เช้าวันเสาร์ คนยังบ่หลายพี่น้อง คนยังบ่หลายเห็ดก็เริ่มน้อยลงน้อยลงเห็ดละโงกก็น้อยลง แต่ว่าราคาแพงขึ้นเพราะว่าของมันน้อย คนขยันคนขยัน
นั่นคันมีเงินทอนก็กระทอดเอาวังหันข่อยมีเงินทอน
<laughs> คนขยันคนขยัน เป็นแม่ค้าลำบากเงินบ่ขาดมือนะพ่อเนาะ ลำบากแต่เงินบ่ขาดมือเด้อแม่ค้านี่สิบอกให้เด้
ปลาเด้อทนบ่อยากบ่ปลานี่ทน
อ เออ <laughs> เราซื้อโทนบ่
ไอ้หล่ะ
ลูกชายโทนตัวนั้น ลูกชายโทน หาบขึ้นมาหาบขึ้นมา หาบขึ้นมาพุ่นพี่น้องเบิ่งดู หาบของขึ้นมาจาก ฝั่งโขง หาบขึ้นมาหาบขึ้นมาจากฝั่งโขง นี่ เปิดให้ไปตีว่าหลังตีตีออก เราไปตีอยู่ หน่อไม้ก็เต็มถุงเต็มไทย ไปไปดำหน้าแล้วบ่หนู ดำแล้วหน้าคือบ่ได้ดำหน้า ฮะดำหน้าคือหน้าบ่แลอย่ามาตัวหลาย ไปจับภาพไปซื้อดอกเจ้านั่น จับภาพไปซื้อดอก
จะบอกไป คนงามแห่งเมืองเรา
อันนี้สาวฟังลาวครับสาวฟังลาว ทำเป็นไทยรูปไฮหน้าทางนาบ่เหล่ <laughs> เพิ่นมาขายของร้านดอกจานทุกมือครับ ร้านดอกจานทุกวัน ไม่ยังให้เกียรติ ค่อยเสีย อันนี้เป็น อันนี้เป็นกิโลเนาะ ถุงละร้อยถุงละร้อย ร้อยละห้า ถุงละร้อย กำลังขึ้นจากฝั่งของใหม่ๆครับผม ใหม่ๆเลยใหม่ๆเลย คือบ่ตั้งพุ่นเจ้ คือบ่ฟังพุ่นล่ะ มันแคบโพด ฮะเจ้คือบ่ฟังพี่มันแคบโพดพุ่นน่ะ อยู่แคบพะโล้เว้ย นี่มันมักแออัดเนาะเจ้าเนาะโอ้ยพี่น้องเบิ่งดู โอ้ยพี่น้องเต้นดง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  นี่ตัวใหญ่กิโลป้าดพี่น้อง ตัวใหญ่ๆเลย โอ้โหโอ้เอา ใบตองใส่กันมันตายครับยามมันตาย ใบตองกรุงตองสาดใส่ ยามมันตายพี่น้อง มันใส่สิมันบ่ตายครับพุ่นน่ะโอ้ยเบิ่งดู เห็ดปวก เอาใหม่ใหม่ใหม่ๆเลยใหม่ๆเลย
ไปนับเอาไว้ไว้มันสิเต้นหนี
นับนับนับใส่ถุง นับใส่ถุงนับใส่ถุง
มันสิเต้นหนี
นับใส่ถุง ถุงละร้อยตัว ร้อยตัวร้อยห้าสิบประมาณว่า มันหายากพี่น้อง
บ้านเขามันออก ออกเป็นมองละดอกสองดอก
เห็ดละโงก เห็ดละโงก โอ้ยพี่น้องเบิ่ง เห็ดละโงก จานละ จานละสองร้อยเด้อครับ แม่นบ่เจ๊จานละสองร้อยบ่ จานละสองร้อยบ่ จานละสองร้อยไม่ไหม้ไฟไหม้ครับ
อันนี้จานละร้อยค่ะ
เห็ดเผิง
อันนี้โลละร้อยสิบ
เห็ดเผิงจานละร้อย ละโงกจานละสองร้อยครับใหม่ๆครับใหม่ๆ ใหม่ๆเลยใหม่ๆเลย
เฮ็ดขอนเห็นใส่รองเท้าไปใส่ไปหาเฮ็ดว่าหาอยู่ไสหาอยู่ท่าด่านเลย
หอยเดือ หอยเดือหอยเดือ หอยหวาน หอยหวานหอยหวาน แมงแคง
เฮ็ดเพิ่นเนี่ยขายจังหวัด
หอยจูบ
เรียกแม่แม่ที่บอกสามร้อยห้าสิบ
ตอนนี้กำลังมาใหม่ครับผมมีอย่างแน่ มาใหม่มาใหม่อหย่างแน่บุ้ย
มันก็สิ
ทงละสองร้อย เห็ดละโงกทงละสองร้อย ใหม่ๆ เห็ดไข่ก็งาม
บ้าน บ้าน
ฮะ
เอ๊ะส่งอยู่บ้าน
เฮ็ดลงละร้อยหลายบ่
เอาเฮ็ดโลหนึ่งสามร้อย
บ่ นี่คือเฮ็ดหลายบ่แก
เฮ็ดบ่มีได้เอ้ย
มันเบิดแล้วเด้
โอ้
เฮ็ดบ่ได้มีเด้
คือว่าแนวนั้น หลายที่ซั่น
เอาออกอีก
เฮ็ดคือเฮาเคยขายซุปีหั้นนะ
โอ้ยอย่างหลายเลยพี่น้อง มาใหม่ๆ โอ้เยอะเยอะเยอะ มาใหม่ๆมาใหม่ๆ ของเบิดแล้วบ่เก้ของเจ้าเบิดแล้วบ่
เบิดเลย
โอ้เกียน้องเบิดแล้ว
ใช้ลงเฮ็ดอ่ะ
เกียน้องเหลือแต่เหลือแต่ปลา กำลังแต่ง ลงกระทงครับจัดให้มันงามๆน่าซื้อ น่าขาย เพิ่นจัดลง เนาะครับ
หมดแล้วค่ะ
ขายเบิดแล้วบ่ใส่
หัวหน้าปู่เรามาเหมาหัวหน้า
โอ้เราสิเมื่อบ้านบ่ บ้านเราอยู่ไสล่ะ
ทั้งคุดกับคุณ
โอ้สะโพกเด็กก็ซื้อของหลาย
แม่ ร้อย วันจันทร์แล้วละมา แม่พี่บอกป่า แล้วเราอยู่เออทำไมเรา เราซื้อสวย เมื่อเราเรียน
ธงละร้อยนะครับ ใหม่ๆครับใหม่ๆ ธงละร้อย
ว่าจะเก็บดอกเป็นร่มอยู่หน้าบ้านนะสั่งเนี่ยเราหาย แม่ใหญ่ แม่ตุ่น
เอาในเดิม
เก็บ
ของเขาอยู่
เอาไปบรรทัด
ช่วงเขาปฏิบัติกัน ธงละร้อยได้ไหมอะแม่ ร้อยเดียว
โอ้ยบ่กล้าเข้าไปเราจะได้
คนก็มีเตี่ย
อันนี้เห็ดเห็ดไข่เห็ดไข่ เห็ดไข่เห็ดไข่ อ่ะขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาชมครับมาติดตามมาเบิ่งคลิปน้อยๆคลิปใหม่ๆขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับเด้อช่องน้อยๆใหม่ๆครับผม กล้องอาจจะบ่ชัดเป็นคลิปที่เป็นสินค้าอาหารพื้นบ้าน ของตลาดแลงแหน่ตลาดลานดอกจานแหน่ มีอาหารพื้นบ้านแปลกๆใหม่ๆได้เบิ่งได้ชมกันขอบคุณครับเพื่อนๆขอบคุณครับ กรุณากดติดตามเด้อครับผมใหม่ๆครับผมขอบคุณครับขอบคุณมากครับ